วันนี้ เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงแม้จะเป็นวันหยุด ผมก็ใช้เวลาวันหยุดนะครับมา ตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดทรงธรรม ซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ใน สหวิทยาเขตป้อมปราการ ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการ สมชายแสงถนอมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรงธรรม และก็มีท่านว่าที่ร้อยโทขจรศักดิ์เจริญวิทนาประธานสหวิทยาเขตป้อมปราการ วันนี้ได้รับการต้อนรับจากท่านผู้บริหารโรงเรียน และก็ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน และก็คุณครูทุกท่าน วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมห้องจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของโรงเรียนวัดทรงธรรมในการจัดการเรียนสอนทั้งออนไซต์และออนไลน์ในขณะเดียวกันนะครับ ซึ่งห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่มีความสมบูรณ์แบบ ในการถ่ายทอดไปยังนักเรียน ซึ่งซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนั้นให้นักเรียนมาเรียนได้ห้องหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ตรงนี้นะครับเราก็ใช้รูปแบบการจัดการสอนในลักษณะออนไซต์คือประมาณ ยี่สิบห้า คนในห้องเรียนนี้ และอีก ยี่สิบห้า คนที่อยู่บ้านก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในนี้ต้องขอชื่นชม ท่านผู้อำนวยการสมชายแสงถนอมนะครับในจัดห้องเรียนบรรยากาศหน้าเรียนในห้อง และก็ยังถ่ายทอดส่งไปยังนักเรียนที่อยู่ที่บ้าน ก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องเวลาเรียนเราจะไม่เสียไปกับตรงนี้และก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานนะครับที่เห็นอยู่เยอะแยะมากมาย เสียสละเวลา มาในการทำงาน เตรียมเครื่องเสียงอุปกรณ์ในห้องนี้ให้เกิดความพร้อมไม่เสียเวลาตรงนี้ และสิ่งสำคัญ เราจะไม่หยุดการเรียนรู้นะครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงโควิด ไม่รู้มันจะจากเราไปเมื่อไหร่อย่างไร ผมเชื่อมั่นว่าอีกประมาณเดือนสองเดือน เราก็จะคงสภาพอย่างนี้ในการจัดการเรียนสอนทั้ง ออนไซต์ครึ่งหนึ่งและก็ออนไลน์ที่เหลือที่บ้านนะครับดังนั้นก็ฝากไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหกทุกๆท่านนะครับ ทั้ง ห้าสิบสี่ โรงเรียน ทั้งในส่วนของฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ ซึ่งที่ผ่านมานั้นถือว่าจังหวัดเราเป็นพื้นที่สีแดง และก็ต้อง เป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็การเดินทางไปไหนมาไหนเราต้องมีการ ขอ ออกนอกพื้นที่จากผู้นำท้องถิ่นหรือหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่ง การขับเคลื่อนการศึกษา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีนโยบายสำคัญคือ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน และก็โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองเกิดขึ้น และก็เมื่อวานนี้ก็ได้ผ่านอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการไปเรียบร้อย และก็จะนำเข้าคณะกรรมการกสจ.จังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนทั้ง สองจังหวัดนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มเขตมัธยมศึกษาตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามในประกาศของกระทรวงศึกษาธิการไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอนะครับรอ ลงในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งความเคลื่อนไหวก็คือวันที่ สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันจันทร์และวันอังคารที่ถึงนี้ ทางสพฐ ได้เชิญผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศก็คือ สี่สิบสอง เขตเดิมนะครับไปประชุมที่โรงแรม แกรนด์ฮาวเวิร์ด เจริญราษฎร์กรุงเทพมหานครความเคลื่อนไหวต่างๆก็จะเกิดขึ้นในสองวันที่ที่จะถึงนี้นะครับว่ารูปแบบการบริหารจัดการการเตรียมความพร้อมเพื่อรอประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นก็จะ ทำอย่างไรเคลื่อนไหวไปอย่างไรและก็เตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อไม่ให้กระทบกับการจัดการศึกษาในรูปแบบ ออนไซต์ออนไลน์หรือรูปแบบต่างๆในปัจจุบันนะครับนั้นก็ก็นำเรียนเบื้องต้นว่า ทางเขตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็เตรียมพร้อมที่จะ ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้ความสำคัญและก็ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยซึ่งที่ผ่านมาทุกท่านก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของสพมหก เรื่อง ห้ามิติคุณภาพนะครับในส่วนของสวหก มิติใหม่มิติคุณภาพนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ในการสมชายแสงถนอมท่านรองผู้ในการโรงเรียนทุกท่าน และก็สิ่งสำคัญที่เรามาวันนี้คือมาประเมิน คุณครูที่ขอมีวิทยาฐานะชำนาญการนะครับวันนี้เห็นคุณครู ได้นำเสนอเป็นคุณครูที่มีคุณภาพของโรงเรียน Watsongtham และเป็นของ บุคลากรสำคัญของสหวิทยาเขตป้อมปราการและของเขตพื้นที่สพมหกของเรา ซึ่งคุณภาพจริงๆครับมีผลงานรางวัลระดับประเทศมากมายหลายรางวัลสามารถเป็นแบบอย่างได้ ผมก็ก็จะบอกตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและก็น่าชื่นชมจริงและก็ เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นคุณครูทุกท่านได้ ทำให้เกิดผลจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับและก็ขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกท่านโอกาสนี้ขอ สวัสดีไปยังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้วันตรุษจีนและก็อีกไม่กี่วันข้างหน้า สิบสี่ กุมภาพันธ์ขอส่งความสุขไปยังทุกท่าน รักทุกคนครับ